ประเด็นที่สามครับ ที่เราเขียนมาใน meat ก็อาจจะปรับสักนิดนึงเนาะเพราะถ้าเขียนแค่นี้เลยเนี่ยมันอาจจะเข้าใจผิดได้ เพราะจริงๆ มันคือ the consumption of meat เขียนให้มัน clear clarify มันให้มันถูกต้อง โอเคได้นะ ส่วนประเด็นที่สี่ครับที่เราเขียนมานะ began at one hundred grams per person per week ที่ว่าเนี่ย ประเด็นนี้อย่าลืมนะ เรามีการระบุไว้ตั้งแต่paragraph แรกแล้วว่า units are measured in grams per person per week ใช่ไหมฮะ ในเมื่อเราระบุแบบนั้นไปแล้วเนี่ย ในระหว่างทางที่เราเขียนตัว writing ของเราเนี่ย เราไม่จำเป็นจะต้องมาเขียนแบบนี้อีก ตัดทิ้งไปได้เลยฮะ ใส่ตัวเลขแล้วจบเลย เราได้ทำการบอก examiner เนี่ย ให้เขารู้แล้วว่าหน่วยที่เห็นเนี่ยมันเป็นหน่วยตามนี้ตั้งแต่paragraph แรกแล้ว เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องไปย้ำมันอีก โอเค นั่นคือประเด็นที่หนึ่งเนาะ พวกนี้ทำเรา up คะแนนได้ง่าย up ได้เร็วจริงๆนะครับในเวลาอันสั้นนะครับ ถ้าสนใจนะครับติดต่อกันได้มาเจอกันนะครับที่ Red Maple พวกนี้ทำเรา up คะแนนได้ง่าย up ได้เร็วจริงๆนะครับในเวลาอันสั้นนะครับ ถ้าสนใจนะครับติดต่อกันได้มาเจอกันนะครับที่ Red Maple